หางนกยูงไทย เพิ่งได้มาใหม่ค่ะทุกคน ตามล่าหามานานมาก คือมีคนที่เขามีนะ แต่ไม่กล้าขอเขา <laughs> แล้วก็รอเวลาที่จะหาซื้อเอาเองนะคะ ความไม่กล้าขอทำให้เราต้องแบบรอเวลาหาซื้อเอาเองอะแล้วสิ่งหนึ่งที่ดิฉันลืมไปก็คือดิฉันลืมไปว่าหางนกยูงไทยอะลำต้นมันมีหนามค่ะ ทุกคน ดูลำต้นมีหนามนะคะ แต่แม่ค้าบอกว่า เดี๋ยวพอเขาโตหนามก็จะหายไป ซึ่งไม่รู้จริงไหม
I'll get
อันนี้สีชมพูค่ะทุกคน สีชมพูค่ะ งามเนาะดูสิทุกคน นี่ สวยอะ่ะ ใครไม่ชอบดิฉันชอบ <laughs> หามาไว้ให้ครบแต่ว่าไม่รู้จะปลูกตรงไหน <laughs> ส่วนต้นนี้สีแดงค่ะ เอามาให้ครบทุกสีเลยนะคะนี่มีเพื่อนแซวนะคะว่าแม้สวนที่อังกฤษก็แน่นแล้วนะสวนที่เมืองไทยจะแน่นอีกหรือแน่นค่ะ พื้นที่สวนจริง ๆ มีนิดเดียวอ่ะทุกคน เพราะว่าดิฉันพื้นที่อ่ะก็ต้องเก็บไว้เผื่อได้ทำอะไรไงก็เลยไม่ปลูกไม้ที่ใหญ่ ๆ เอาแต่ไม้เล็กๆ พวกนี้คลุมไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยเผื่อในอนาคตได้ทำนู่นนี่นั่นนะคะ ไม้พวกนี้ไม่ถึงกับใหญ่มาก แต่ก็เป็นไม้พุ่มเล็ก ที่ก็ต้องมีพื้นที่ให้เขาเหมือนกัน สวยนะทุกคน เดี๋ยวจะปลูกให้เขาเรียงพุ่มกันอยู่ด้วยกันเลยค่ะ สวยๆเลย